สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคน พี่น้องบองปะโอนกำลังจะเข้านอนพี่น้อง แต่ว่าพอมาส่องมาหน้าต่างเนาะเห็นไอ้นี่ มันเป็นหมอกเนาะตอนกลางวันมีแดดตอนกลางคืนมันหนาวนะพี่น้องมันเย็น มันก็เลยมีหมอกเนาะ5 ทุ่มกว่าแล้วเด้พี่น้อง มีหมอกเดี๋ยวให้เบิ่งโอ้ยหนาว ตัวเห็นบ่พี่น้องแนมบ่เห็นหยังเลย หมอกหลายหลาย นะ เห็นไหม หมอกลงจัดคัก เดี๋ยวพามาเบิ่งหลังบ้านนะนี่ บ้านนี้ ไม่มีคนอยู่นะคะ มีรถจอดอยู่แต่ว่าไม่มีคนอยู่ผัวเมียเลิกกันต่างคนต่างแยก ต่างคนต่างแยกย้ายไปหาแฟนใหม่ บ้านก็เพิ่งซื้อเด้อพี่น้องซื้อแล้วก็มาซ่อมมาหยังเห็นบ่ซ่อมบ่ทันได้แล้วอยู่ อันเมียได้เมียไปมักทอม <laughs> ผัวได้ผู้สาวส่ำน้อย มีลูกนำกันอยู่แต่ว่าต่างคนต่างแยกย้าย ดูหลังบ้านพี่น้อง บ้านหลังนั้นแนมบ่เห็นบ้านหลังนั้นเลย โอ้ยหนาวอุ้ย 7 องศาที่พี่น้องลมวอยๆแนมไม่เห็นเลยนะพี่น้อง นี่นะอากาศนอร์เวย์นะพี่น้อง แปรปรวนขนาด ดูนะ เมื่อ10 นาทีที่แล้วนี่ ยังอันมีแดดอยู่ลำไรลำไรเลยพี่น้อง แป๊บเดียวกำลังว่าสิเข้านอน ส่องหน้าต่างอ้าว นี่แหละพี่น้องเอ้ยความ ดูอากาศนอร์เวย์นะคะ เบิ่งปากข่อย <laughs> ขายของอยู่กำลังล้างของอยู่อัน กระทะตกใส่ขอบกระทะสักปากผัวว่านั่นล่ะด่าข่อยดีหลายว่าซั่น <laughs> ด่าข่อยดีหลาย ตกถืกบ่ตกถืกหยังตกถืกปาก โอ้ดอกไม้งามๆพี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็นดอกไม้ป่าด้วยนะอันม่วงๆนั่นก็ดอกไม้ป่า นะ มันเป็นดอกไม้แล้วมันเป็นหญ้าเนาะ ปกติเขาก็ตัดทิ้งกันแล้วเนี่ย เพราะว่างามเด้ออันนี้ เดี๋ยวมันเป็น อันนี้มัน ให้มันแก่ก่อนจิมาเอาเม็ดมันไปโรยหลังบ้านป้า อันนี้ก็เป็น มันเป็นวัชพืชเนาะมันไม่ใช่ดอกไม้เด้อพี่น้องเป็นวัชพืช เพื่อนบ้านนี่นี่ เบิ่งของเล่นลูกเพิ่น มีอันที่ชาร์จแบตรถ รถคันนี้ก็รถของภรรเมียนะคะ รถของ ผู้หญิง เอ้ย หนาวหนาวแล้วพี่น้อง เข้าบ้านก่อนเด้อ มาให้ดูบรรยากาศให้พี่น้องดู แนมเกือบบ่เห็น อันนี้เป็นหน่วยแล้วเด้อเนี่ย ต้นลิบพี่น้อง โอ๊ย เป็นหน่วยแล้ว ช่วงนี้ขายของบ่ค่อยได้มา ย่างมาหลังบ้านปานใดพี่น้อง เข้ามาแต่หลังบ้าน ตื่นเช้ามาก็ออกไปขายของ ค่ำ 2 ทุ่มค่อยฮอดบ้าน เบิ่ง ผักจิได้กินบ่ หมู่เจ้าว่า เอาเปลือกไข่ตำๆ แล้วก็มาโรยใส่ <laughs> บ่ให้ฮากมันขึ้น กันได้บ่ นี่ผักบัว ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว เพิ่งมีแดดได้ 2 มื้อแล้วพี่น้อง โอ้ย หนาว หนาว เข้าบ้านก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ